รู้หรือยังในปัจจุบันนี้แค่เคลือบแก้วเซรามิกอาจไม่เพียงพอต่อการปกป้องรถคุณ เพราะเคลือบแก้วเซรามิกทำให้รถสวยขึ้นเงาขึ้นล้างง่ายขึ้นกันริ้วรอยเล็กๆน้อยๆแต่ถ้ารอยเบียดเฉี่ยวหรือสะเก็ดหินคุณต้องติดฟิล์มกันรอยครับวันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมผสมผสานที่กำลังนิยมของร้าน Navaporn Shop Hatyai เพราะคุ้มค่ามากที่สุดแพ็กเกจแรกกราฟีน High Gloss บวกแพลตินัมเซตบีคุณจะได้ผิวรถที่เนียนๆสวยๆคมเป็นกระจกเพราะเราขัดปรับผิวซ่อมให้น้ำยาตัวนี้มี oleophobic คือทนมลภาวะได้ดีเยี่ยมและฟิล์มแพลตินัมหนา215ไมครอนเพียงพอต่อการเดินทางต่างจังหวัดหรือหากขับในเมืองก็สบายหรือถ้าต้องการความสุดแนะนำเรซินบวกแพลตินัมเซตบีแพ็กเกจนี้เราขัดปรับผิวซ่อมให้ตัวน้ำยาเรซินมีเทคโนโลยี self healing คือฟื้นฟูริ้วรอยขนแมวอ่อนๆได้ครับแต่หากคุณต้องการ save budget ลงมาหน่อยเพราะคุณใช้รถในเมืองเสียมากกว่าก็ต้องเป็นแพ็กเกจเซรามิกพลัสบวกโกเซตบีแพ็กเกจนี้ราคาย่อมเยาเตรียมผิวแบบ PCS เคลือบด้วยน้ำยาเซรามิกพลัสพร้อมฟิล์มกันรอยที่หนา195ไมครอนครับทั้ง3โปรแกรมมีการเตรียมผิวโดยช่างฝีมือและเคลือบด้วยน้ำยาดีๆทนมลภาวะดีๆแต่ทุกอย่างไม่ 100% เพราะฉะนั้นงานบริการหลังการขายของเราเลยจัดเต็มและถึงด้วยการเคลือบซ้ำทำใหม่ให้กลับมาเงาเหมือนวันแรกการเคลมประกันไม่จำกัดจำนวนชิ้นทุกกรณีไม่ว่าคุณจะไปโดนคราบมลภาวะต่างๆหรือคราบมูลนกสามารถเอากลับมาเคลมได้ไม่ต้องรอถึง6เดือนทุกชิ้นงานทุกโปรแกรมที่พูดมาเรารับประกันความเงาคมสวยตลอดระยะเวลาที่ให้เราดูแลใครสนใจติดต่อสอบถามได้เลยครับ Armor Thailand มาตรฐานเดียวกันใกล้ที่ไหนไปที่นั่น